สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M150 มีวิตามิน B6 และ B12 สูง
มาถึงช่วงนี้ครับกับการมอบโชคให้กับแฟนรายการดีใจจังนะครับกับช่วง M150 ใจดีปลดหนี้เกษตรกรครับกติกาง่ายๆครับเพียงเขียนชื่อที่อยู่พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ด้วยลายมือของคุณเองเท่านั้นนะครับห้ามถ่ายเอกสารหรือว่าห้ามพิมพ์เด็ดขาดครับย้ำนะฮะเขียนด้วยลายมือของคุณเองเท่านั้นพร้อมระบุข้อความว่ามีวิตามิน B6 และ B12 สูงมาด้วยครับโชคชั้นที่1ครับบัญชีเงินฝากธกส. 6,000 บาทจำนวน2รางวัลเราจับแจกให้ทุกวันศุกร์ครับโชคชั้นที่2บัญชีเงินฝากธกส. 20,000 บาทและกิฟต์เซตจาก M150 จำนวน10รางวัลเราแจกให้ทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนส่วนโชคชั้นที่3ครับลุ้นรางวัลใหญ่ปลายเดือนตุลาคมบัญชีเงินฝากธกส. 100,000 บาทรถจักรยานยนต์ Yamaha TTX อีก5คันและรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะมอบโชคมอบของรางวัลดีๆนะครับให้กับคุณผู้ชมที่ส่งฝา M150 เข้ามาทางในรายการนะครับแล้วของรางวัลในวันนี้นะครับก็เป็นบัญชีเงินฝากธกส.นะครับ 6,000 บาทบอกได้เลยครับคุณผู้ชมครับเป็นบัญชีเงินฝากเพื่อปลดหนี้ให้กับเกษตรกรจริงๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาจับฝา M150 2 ฝานะฮะขอเชิญพี่โกยครับมา เดี๋ยวเราจะมามอบรางวัลให้กับคุณผู้ชมนะครับเอาละครับเริ่มเลย ได้แล้วหนึ่งฝาได้แล้วหนึ่งฝาเอาอีกเอาอีกอีกอีก เอา สองฝาได้แล้วพอครับพอโอเค เอาละครับฝา M150 ผู้โชคดีอยู่ในมือตาแล้วนะครับรบกวนพี่โกยช่วยแกะหน่อยนะฮะ เอามาลุ้นกันนะครับว่าผู้โชคดีจะเป็นใครนะฮะ อยู่แห่งหนไหนของประเทศไทยเรานะครับมาได้แล้วนะฮะ ผู้โชคดีนะครับที่ได้รับบัญชีเงินฝากธกส. 6,000 บาทนะครับ คนแรกนะฮะได้แก่คุณอภิสิทธิ์โสมนพันธ์ส่งมาด้วยนะครับว่ามีวิตามิน B6 และ B12 สูงนะครับนี่มาแล้ว เอาละฮะรายชื่อท่านที่2มาแล้วนะครับอยู่ในมือตาแล้วผู้โชคดีนะครับที่ได้รับรางวัลนะฮะบัญชีเงินฝากธกส. 6,000 บาทได้แก่นางสาวอุดมพรอินารามนะครับเขียนมาด้วยว่ามีวิตามิน B6 และ B12 สูงนะครับนี่ผู้โชคดีจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้โชคดีทั้งสองท่านด้วยนะครับ ใครที่อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะฮะอย่าลืมครับส่งฝา M150 เข้ามาทางรายการนะฮะตามที่อยู่ที่ขึ้นให้หน้าจอนี้แล้วนะครับ อย่าลืมดื่ม M150 เพราะนอกจากจะช่วยเติมความสดชื่นนะครับ เติมพลังงานให้เกินร้อยแล้ว M150 ยังมีวิตามิน B6 B12 สูงอีกด้วยนะฮะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย วิตามิน B6 ครับช่วยสร้างภูมิต้านทานสร้างเม็ดเลือดนะครับ ส่วน B12 ครับช่วยบำรุงประสาทและสมองฮะ ดื่มทั้งทีสูงและดีต้อง M150 ครับผม รสชาติเข้มข้นมากกว่าใครครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ M150 ชีวิตไม่มีลิมิตครับ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M150 มีวิตามิน B6 และ B12 สูง